สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามา ดู พระสมเด็จ อันนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จวัดเกศไชยโย พิมพ์นิยมเจ็ดชั้น องค์นี้ได้มาเมื่อประมาณ ยี่สิบปีที่แล้ว โดยพระอาจารย์ ท่านหนึ่งแถวใกล้บ้าน ตอนนั้นผมยัง ไม่ค่อยสนใจเรื่องพระสมเด็จเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็ถามแกว่า หลวงปู่ ได้มายังไง แกบอกว่าได้มาจากวัดบางขุนพรหมสมัยแกไปเรียนหนังสืออยู่ที่วัดบางขุนพรหม ครับ ปัจจุบันนี้แก หลวงปู่แกก็เสียไปแล้ว เรามาดูตรงนี้ อันนี้คือคราบกรุเดิมๆ เรียกว่า ระเบิด เป็นหลุม ขึ้นมา อันนี้ก็ระเบิดเป็นหลุมขึ้นมา ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยว ลองส่องให้ดู เนี่ย คราบกรุที่แท้จริงต้องระเบิดออกจากหลุม ระเบิดออกจากเนื้อครับ ไม่ใช่ระเบิดออกจากหลุม เนี่ย ถ้าได้แบบนี้ถือว่า ดี เนี่ย ตรงใต้ฐานนี้จะมีเส้น ที่เซียนเขาพูดกันอะ เส้น เส้นแซมข้างล่าง แต่ตรงนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าคราบกรุระเบิดออกไปแล้ว